มาแล้วนะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ ดูทรงรถล่าช้ามาประมาณ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ เข้ารางสองนะครับ เพราะว่าล้อหลีกกับรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด อ่า ในบางวันนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า ก็จะหลีกให้ สี่ศูนย์แปด ในบางวันก็จะเป็น สี่ศูนย์แปด หลีกให้ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับนะ รถเร็วของใครหลายๆคนนะครับ ผมจะพูดเสมอเลย แต่มัน คือผมยังไม่ได้ขึ้นเนาะ เพราะว่าผมขึ้นแต่รถธรรมดาไง รถเร็วก็นั่งเฉพาะ หนึ่งหนึ่งสอง ตอนไปกรุงเทพ เนี่ย ดูทรงรถล่าช้ามา ยี่สิบสอง นาทีนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ่อ จอดชุมแสงเสร็จแล้วเนี่ย รถไปจอดอีกทีหนึ่งที่ บางมูลนาค ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก พรหมพิราม หนองตม พิชัย ชุมทางบ้านดารา ท่าสักตรอน อุตรดิตถ์ศิลาอาด เด่นชัย บ้านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาลลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ ขบวนนี้ นี่นะครับกำลังมานะครับ หนึ่งศูนย์เก้า เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องพูดนะครับ โย่ <laughs> เข้ารางสองนะครับ ถ้าผมขึ้นนะ ผมจะไปลงเชียงใหม่ รถเลี้ยวหนึ่งศูนย์เก้าก็จะล้อรีกับรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด นะครับ เชียงใหม่นครสวรรค์ สองขบวนนี้จะเป็นพี่น้องกันนะครับ เข้ารางสองนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็มีเพื่อนผมไปนะครับ หนึ่งคนเสื้อขาว ไม่ค่อยสนิทกันนะครับ ตอนนี้เพราะว่าอยู่คนละห้อง อย่านั่งรถนอนนะครับ ถ้านั่งครั้งแรก ผมจะตีตั๋วนั่งรถนอนปรับอากาศชั้นสอง ครั้งแรกก็อาจจะเอาไปเตียงล่างก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปเตียงบน อย่างที่บอกนะครับว่า หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ยจะมีรถนอนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ราคามันต่างกันนะครับ อย่างเช่นเตียงล่างเนี่ยประมาณ แปดร้อย ส่วนเตียงบนเนี่ยจะ หนึ่งพัน กว่า ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น แต่ก็อยากขึ้นน่ะ ถ้านั่งชั้นสามเนี่ยจะไม่ค่อยแพงนะครับ อยู่ที่ประมาณแค่ เก้าสิบ กว่าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้านั่งจากนี้ไปเชียงใหม่นะครับ ไม่เกินร้อยแน่นอน อย่างสมมติว่านั่งจากชุมแสงไปบางมูลนากเนี่ย แค่สองบาทครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ย รถธรรมดา รถท้องถิ่นรถชานเมืองเนี่ยอ่ะสามประเภทเนี้ยจะไม่ระบุที่นั่งเลยคือเราสามารถนั่งตรงไหนก็ได้แต่เดี๋ยวก่อน ในส่วนของรถเร็ว รถเร็วรถด่วนด่วนพิเศษเนี่ยเขาจะจำกัดที่นั่งนะครับอย่างเช่น คุณนั่งหนึ่งศูนย์เก้าที่กำลังจะมา สมมุติว่าคุณนั่งรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นสองเตียงล่างนะครับอยู่ประมาณสักเตียงหนึ่งไม่ก็เตียงสองอ่ะเอาเตียงสองแล้วกันสมมติว่ามันเป็นเตียงบน คุณก็เดินไปครับให้พนักงานที่เขาอยู่บนไอ้รถไฟอ่ะ บนตู้นอนรถไฟดูว่าคุณอยู่ตรงไหนเขาจะพาไปนะครับแต่เขาก็จะปูที่นอนให้เลย รถคันนี้เนี่ยจะไปถึงเช้ามืดนะครับ ประมาณตีสี่ห้าแต่ในเมื่อ รถล่าช้ามาทุกวันเนี่ย แน่นอนครับบางทีเนี่ย รถอาจจะไปถึงตีสี่ยี่ห้าตีสี่สามแปดเป็นต้น อ่ะ แต่ในบางวัน พีคนะครับ พีคยังไง พีคเพราะว่าอาจจะไปถึงตอนตีห้ากว่า นี่คือพีคสุดนะครับ บางวันเนี่ยจะไปถึงหกโมงเช้าด้วยซ้ำ ประมาณร้อยนาทีนะครับตีสว่างหนึ่งชั่วโมง ฮิตาชิทางกระบวนมาอีกแล้วนะครับโอ้โหสุดยอด ขอเรียกว่าพี่ฮินะครับ โอเค เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับนะ กำลังมานะครับหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพเชียงใหม่ รถลีกับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับสองขบวนนี้จะเป็นพี่น้องกัน นี่นะครับฮิตาชิทางขบวนนะครับ พี่ฮิทางขบวนอย่างนะครับหมายเลขอะไรมาดูกันเลย ฮิตาชิสี่ห้า หนึ่งห้าโอ้โหสุดยอดครับ นี่นะครับปพหสีน้ำเงินมาทุกวัน แต่ตอนนี้เนี่ย จะพ่วงแค่บางวัน <coughs> ไป
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
ไปดูกันนะครับ
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากความสะดวกให้ถูกต้องด้วยครับ
มาเรามาดูป้ายกันกรุงเทพเชียงใหม่
การบริการที่สองสถานที่ที่สองเป็นรถเมล์ที่ชื่อที่หนึ่งศูนย์เก้า
อ่า
จากส่งบริษัททางสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่
บ๊ายบายเพื่อนโฟกโชคดี
มีบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
นี่นะครับ อ่า
นำที่รถเครื่องเป็นที่เรียบร้อยครับ
ก็เป็นครอบครัวนะครับไปกันสอง ไปกับแม่แล้วก็ลูกสองคนนะครับอ่า
ชอบ
พ่อก็มาส่งนะครับ
เดินรับ
รถจะล้อลีกกับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ โฟก โฟก เพื่อนไม่ได้ยินนะครับ สมมุติว่าคุณนั่งคันสามเนี่ยคุณต้องหาที่นั่งนะครับอ่ะผมขอเดินตามเพื่อนนะครับเพื่อนผมกำลังหาที่นั่งอยู่ โอเคโอเคโอเค
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทางไปกับ
ได้ที่นั่งยังโฟก
รถท้องถิ่นเที่ยวล่องที่ สี่ศูนย์แปด เราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีนครสวรรค์
นี่นะครับเพื่อนผม
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
อันนี้จะเป็นคันสามนะครับ
รอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งครับ
นี่จะเป็นคันหกเจ็ดแปดเก้า
เนี่ยคันนี้นะคันนี้คันสามนะ
นี่นะครับสมมุติว่าในคันที่สามก็ต้องไปหาที่นั่นครับว่าคุณอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างสมมุติว่าคุณอยู่ตรงประมาณสัก เอ่อ ไม่ใช่ตรง พระภิกษุสงฆ์นะครับอยู่สักประมาณเออ จะพูดว่าไงเดีย อ่ะประมาณเนี้ย สมมุติว่าประมาณสี่สิบอ่ะจะอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆนี้ ตอนแรกผมก็เป็นนะครับนะ เพราะว่าอุ้ยรถกำลังมานะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่ารถเร็วรถด่วนรถพิเศษเนี่ย เขาจะจำกัดที่เลยนะครับว่าคุณต้องนั่งตรงไหน อย่างเช่น คุณ นั่งอยู่หนึ่งตรงเนี้ยฮะ ไป ขอไปดูสี่ศูนย์แปดแป๊บนึง มาแล้วนะครับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ นี่นะฮะมาเจอกันสองพี่น้อง อ่า นี่นะครับโอ้โห นี่นะครับสี่ศูนย์แปด
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงควรตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านตามโอกาสต้องเปิดให้ถูกต้องนะครับ
สี่ศูนย์แปดนะครับเชียงใหม่นครสวรรค์ อ่ะเรามาดูปะ
กล่าวรถที่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวล่อง
ขออภัย
ที่สี่ศูนย์แปด
เรามาดูป้ายกันนะครับผม
เราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปยังสถานีนครสวรรค์
เชียงใหม่นครสวรรค์
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจุดประสงค์ผู้โดยสาร
นี่นะครับ ไป
สถานีคลองปรากฏทับกิจบึงบอระเพ็ด
โอ้ย ตามถ่ายไม่ทันนะครับโอ้ย
ปากน้ำโพ ไปยังสถานีนครสวรรค์ครับ
ออกทั้งสองขบวนพร้อมกัน
โปรดทราบจากสถานีรถในชานชาลาที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวที่หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย เอ้ยขออภัย
เราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไป
สี่ศูนย์แปดเนี่ย จอดชุมสายเสร็จแล้วไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจุดประสงค์ผู้โดยสาร
ไปที่สุดที่นครสวรรค์นะครับ
สถานีบางนาสะพานหินพิจิตร
โอ้ยสุดยอดเว้ย อ่ะมาต่อ
และสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
โว้ย สุดยอดครับสุดยอด มาเดี๋ยวผมบอกลาเพื่อนก่อน นี่นะครับหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพเชียงใหม่โอ้โหย โชคดีนะเพื่อนโฟก อ่าไปแล้ว อ่ะต่อ ต่อนะครับหืม คนแน่นทุกวันนะครับขบวนนี้สุดยอดครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับคุณก็เลยเดินทางเยอะ โอ้ย ไปแล้ว I love you Thailand ไปแล้วนะครับหนึ่งศูนย์เก้าสุดยอดมากนะเพื่อนผมก็ไปนะครับคนเสื้อขาวก่อนหน้านี้ ไม่ค่อยสนิทกันนะครับโอเคสวัสดีครับ